เออ
เชี่ยอะไรเนี่ย
พูดจะเห็นภาพเลยเอาพลาสเตอร์แปะ
งั้นเดี๋ยวจะเห็นขอบเกงในอ่ะมันก็จะไม่แบบ ไม่เซ็กซี่อ่ะ
อืม
ขอบเกงในหรือเกงในขาดจนเหลือขอบ
เออเว้ยมันเอาไอจีจริงมันเอาโดนบันดาลใจมาจากเกงในขาดหรือเปล่า
กางเกงในขาดอะใส่นอนสบายที่สุดแล้ว
โอ้หัวโล้นอีกครับ เดี๋ยวก็เจอหัวโล้นแคมป์
มันขึ้นทางไหนวะเนี่ยไอหินเวรอะไรเนี่ย อ่านไปไหนอ่ะเนี่ยเครื่องหินก็มีอ่ะ
อ้าว เอาเหรอ กำลังวิ่งกลับไป
ต้องมาแล้ว killer มา ฉี่ฉี่
ลูบิกลูบิกลูบิก
เขาไปไหนแล้วอ่ะ
โดนลูบิกแล้ว
อ้าว เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  อ้าวไปหาคนแก้ลูบิกก็บอกนะ
The box.
อ๋อ ไปหาคน แก้ลูบิกจริง
You opened it.
อ๋อตัวนี้ก็ดีดีวะ พอหาคนไม่เจอยังไงก็เจอ
ใช่เพราะมันต้องมีคนไปแก้ลูบิกอยู่แล้ว
พอหาคนไม่เจอยังไงก็เจอหาคนไม่เจอยังไงก็เจอ
ไล่พลอยด้วย ไม่สนใจกูด้วยซ้
พอ ถ้าวับตอนเราถือรูบิกมันจะเกี่ยวปากเกี่ยวคอปะ
ำใช่ใช่แล้วก็หลอดจะหายไปเลยครับ เท่ากับว่านับใหม่
สองคมกับ killer ดิ
ใช่
เปิดสามเครื่องแล้วนะ
อ้าวแล้วปาดคนละเครื่องกันหมดเลยเหรอ
เออ เครื่องล่างปะก็ไม่เอาดีกว่าปั่นท้ายดีกว่าเครื่องล่าง
โยงโซ่หาพลอย อ๋อไม่โดนด้วยวะ พลอยโหดจัด
กลางเขาเห็นไม้ตรงประตูด้วย
เขากำลังเข้าบ้านเล็กโอ้ยมีห้องวีนี่หว่า
ไม้ยังไม่ได้ใช้เลยครับบ้านเล็กอะ
เชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว คนมาช่วยห้องวีด้วยนะ
ครับได้ครับ
โดดบอกว่าจะไม่โดดแต่ก็โดด
เอ๊ะเหมือนโทเทมไฟเลยว่ะใต้มือน่ะ
ไม่รู้ อะไร ว่า
ไหนวะ
ข้างหลังเบียร์ตรงโขดหินเนี่ยเหมือนโทเทมไฟเลยอะ โทเทมไฟ 100%
ไม่ ไปว่า
โทเทมไฟ
แง่เลยแง่เลย อาจจะในนี่ก็ได้นะเดเวลโฮป
อ่าน เอาไปช่วยพลอยก่อน
พอเห็นเบียร์แล้วว่ะอ่านต้องแคะแทนเบียร์เอออ่านต้องไปแคะแคะแคะไอ้นั่นอ่ะไอ้ดูบิก
อันอ่าน ไปแค่แทน รูบิกรูบิกรูบิกเดี๋ยวผมไปช่วยพลอยก่อน
ดูบิก
อ่านไปแคะรูบิกแทนแล้วกันเดี๋ยวตัวเล่นไฟเราค่อยแคะ
กำลังไป
เอาเขาไม่เอาเบียร์เขาต้องกลับมาเอาพลอยแน่เลยลุง
กูยังอยู่
ไปหาอ่านแล้วไปหาอ่านแล้วไปหาอ่านแล้ว
ตามผ่าน
แล้วทำไมโทเทมเป็นสีชมพูอ่ะ
คำศัพท์ของเล่นเหรอ
คำถามของเล่นเหรอ
น่าใช่นะ
ตัวเล่นไฟอันหนึ่งอยู่ตรงไหนนะ
ตรงที่เราปั่นเครื่องเสร็จกันเมื่อกี้
โอเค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  เออ อ้าว
ลุงหาไม่เจอลุงหาเครื่องเลยก็ได้เดี๋ยวเบียร์ไปแคะให้
เจอแคะอยู่แคะอัดหน้า killer ด้วยเนี่ย สวยเลยอ่านสวยเลย มันเนี่ยมันวนไปทางเลย ไอ้เหี้ยอ่านกูเลยแคะไม่เสร็จเลย
อ้าวก็แต่ว่ามันบนทิศทาง
ก็เมื่อกี้มันวนผิดทางไงคนละทางกับมึง ไม่แขวนไม่แขวนกลับไปหาโทเทมไฟกลับไปหาโทเทมไฟแล้ว
ห่วงโทเทมไฟนั้นจังวะ
ไอ้เหี้ยจะไปรอโฮปแน่เลยแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเราปั่นเสร็จมันก็จะไม่ได้ใช้อยู่ดีป่ะวะ
ไม่รู้แคร์ไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
เออแต่ไปก่อนกลับมาแล้ว
อันกำลังแคะอยู่
เออผมกำลังลากไปที่อื่น
เบียร์ปั่นต่อ
ถ้ามันไปเอาพลอยแทนแล้ววะ
ทำไมพลอยยังขึ้น
มาหากู ว่ามาหากูโทเทมไฟอยู่
เสียงหัวใจอยู่เลยอ่ะ ทำไมพอถึงมีคำศัพท์ของเล่นสองอันอ่ะแล้วเมื่อกี้โทเทมไฟใครอ่ะ
อ้าวแต่พลอยโดนแขวนอยู่คนเดียวเลยนะตอนเนี้ย
ใช่
เมื่อกี้พลอยเห็นสีชมพูด้วยนี่
ใช่
แต่พลอยยังขึ้นปิดตาอยู่อ่ะ
ไปทันอยู่วะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวผมแก้อันนี้ออกเผื่อหาย
ไปหาเบียร์หาเบียร์ไปหาเบียร์
อ๋อมันอาจมีไอ้นี่โทเทมไฟมือปืนอีกอันหนึ่ง
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวลองแคะไว้ก่อนแล้วกันนะ
ทันไหมทันไหมทันไหมไกลอยู่
ทานเสร็จตั้งนานแล้วเนี่ย อะไรไม่รู้
ไม่หายอ่ะ
ไปหาเบียร์ เอ้ยตรงนี้ก็มีโทเทมไฟหน้าเนี่ย
บั๊กหรือบอกว่าถ้างั้นแปลกๆแบบนี้ต้องดู perk ว่ามันมี perk อะไรบ้าง
โทเทมไฟอยู่หน้าเลยพลอยสีชมพูเลย
เอาไม่อันนั้น ของนี้ไม่เจอผม เพื่อ
อะไรเนี่ย
แกะเลยแกะเลยโดนแขวนอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ อะไรอ่ะแล้วผมพลอยอยู่ไหนอ่ะ
โดนแขวนแล้วแกทันเมื่อวาน
หมวกหมวกหมวก
โดนแขวนแทนเลยนะ
หนูบักเหรอ
เออเป็นไปได้อาจจะบักครับ
ทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นหนูอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ใกล้ลุงปะ
หนูเจอแค่มีอันแล้ว
ตัวเล่นไฟปะที่พลอยแกอยู่อะ
หนูเจอ killer ด้วย หนูไม่ได้ยินเสียงหัวใจ
อ้าว ชิบหายแล้วใครก็ได้แทงพลอยที
อยู่ใกล้ลุงปะ
ไม่มีครับมีพลอยแต่พลอยช่วยไม่ได้พลอยโดน killer ตกอยู่
เบียร์กำลังไปช่วย
killer ตามพลอยไปแล้ว เบียร์ไปแทงพลอยหน่อยก็ได้ทั้งนั้นนะ
ไม่ได้ยินเสียงหัวใจ
อ้าวมันกลับมาหาผม
เบียร์ฮิปพอก่อนเบียร์ฮิปพอก่อนพอต้องไปแคะ
ไหนเนี่ย
แคะอยู่หน้าเบียร์
มันไล่กระทืบผมดู
เบียร์เปิดประตูนั่งเดี๋ยวพอไปแคะก่อนพอไม่ไหวอ่ะพอไม่ได้ยินเสียงหัวใจเลย
อ่ะฮะ
เห็น บอยเห็นเครื่องแรกไหมที่เราปั่นตรงคนเห็นอะ ประตูอยู่นั่นอะไป99แล้ว
ห้องวีอยู่ไหนเนี่ย
พอจำไม่ได้
มีบ้านเล็ก
อ๋อโอเคดีนะแม่งไม่อยู่ข้างล่างไม่งั้นซวยเลยเนี่ย
เอ๊ะเขามีตีของตกด้วยเหรอ
ไม่มีครับไม่มีกระเป๋าไอ้มือผมยังติดอยู่เลย เบียร์หยิบรูบิกไง
อ๋อ
เออแต่รูบิกจะเต็มอีกรอบแล้วเนี่ย
อ่ะใครก็ได้หยิบรูบิกดิ เออหายละ รูบิกอยู่ไหนวะ
อยู่ใกล้ๆเบียร์
อ้าวอ่าน what
เอาไปหยิบรูบิกดิ
งงดิงงดิงงดิ กูเป็นคนช่วยทำไมกูติดบนรถถาม
ไม่งงไม่งงกูเนี่ยไม่งงกูจะแตกแล้วประตูอยู่ไหนวะ
ลุงอยู่ไหนเนี่ยลุงไม่ใช่ประตูนั้นน่ะ
เฮ้ย อ้าวผมไปผิดประตูเหรอ
ใช่ลุงตายแล้วเดี๋ยวรอลุงแขวนก่อนแล้วค่อยเปิด
เออไม่ เออรอผมโดนแขวนกันเดี๋ยวมันล็อกประตูไม่รู้มันมี perk อะไรบ้างงงไปหมดแล้วเนี่ย
กูไม่ได้ปั่นเลยอะตาเนี่ย
แต่พอจูห้าเครื่องเลยนะ
มาเดี๋ยวมันมาเปิดเลยมั้ง
เปิดเลยเปิดเลยแขวนแล้วลอยขึ้นมาเลยเนี่ย
นะเราเสียลุงไปอีกแล้ว
อ๋อเดวิลโฮป
ลุงเขาไปคนละทางกับประตูเลยเมื่อกี้ไม่เห็น
อ๋อพลอยผมรู้ว่าทำไมพลอยไม่หาย
ทำไมอ่ะ
พลอยแค่ Undying ไป
ไอสัตว์ แต่มันเป็นสีชมพูอ่ะ
ไม่ครับตอนนั้น Undying มันยังอยู่ไงพอพลอยแคะคำสั่งของเล่นตัวเองไปมันก็เลยไปโดน Undying ก่อน
บอกว่าคนที่โดนแขวนคนแรกจะต้องเจออะไรอีก
ใช่ครับถูกต้อง
เชี่ยจริง
เกม
เจ็ด
ไม่ได้ bug เกมไม่ได้ bug ก็คือพลอยเห็นเนี่ยเป็นของตัวเองถูกแล้วแต่ว่า Undying มันมาแทนโทเทมไฟอันนั้นที่พลอยหักไปพลอยก็เลยไปเจอโทเทมไฟอื่นแทน
แล้วทำไมทุกคนไม่โดนแขวนก่อนล่ะ
ก็มันไปไล่พลอยคนเดียวอ่ะ
คือมันไล่ปล่อยเลยคือพ
มันไม่ไล่ใครเลยอ่ะ
วกผมปั่นอยู่ตรงเครื่องที่พลอยจุกกันสามคนมันยังไม่สนใจเลย